สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องวิทูล ชาแนล วันนี้ ตอนถ่ายคลิปอยู่ เป็นวันหยุดของผมนะครับ วันนี้ก็เลยได้โอกาสถ่ายบริเวณข้างๆบ้านให้ดู ตรงนี้เป็นระเบียงหน้าบ้านนะครับ เดี๋ยวจะมีต้นไม้มงคล สารพัดต้นนะครับ ให้ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ ให้ดูนะครับ เพื่อนๆทุกท่านหรือว่าใครที่เข้ามาชม อย่าพลาดคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวช่วงท้ายๆจะมีอะไรเป็นพิเศษเซอร์ไพรส์แน่นอนครับ ยิ่งคนชอบต้นไม้มงคลนะครับ ตามไปดูกันครับ ตามไปดูกัน เนี่ย อันนี้น่าจะเป็นต้น นี่ต้นโมกครับ ต้นโมก ต้นโมก อันนี้ พวกนี้แคคตัส ตะบองเพชร เห็นไหมครับ อันนี้เศรษฐีเงินล้าน มีกระทั่ง ดูครับ นี่ต้นอะไร ชวนชม แคคตัส เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นี่ และนี่ใบเขียวๆใบใหญ่คืออะไรครับ ดูครับ ดู ให้ดูใกล้ๆ ให้ดูจะๆเลย คลิปนี้อย่าพลาดช่วงท้ายนะครับ มีอะไรที่เซอร์ไพรส์ นี่มาดู เป็นหลังคาครับ หลังคา ตอนนี้ผมอยู่ระเบียงชั้น2เศรษฐีเงินล้านเนี่ยต้นเนี้ย นี่เป็นไงครับ สวยไหมครับ นี่ให้ดู ให้ดู นี่ข้างๆกัน ให้ดู ให้ดู ให้ดูนี่ลิ้นมังกรนะครับ นี่ต้นโมกครับ ตอนนี้ยังไม่ออกดอกครับ ว่าจะใส่ปุ๋ยอยู่ อันนี้แคคตัสเป็นก้อนๆแล้วครับ ในกระถางนี้เยอะมาก นี่ครับ ก็จะวนไปวนมาอยู่ประมาณนี้ครับ กระบองเพชรเนี่ยถ้าเราตัดเราแยกมาเนี่ย เราแยกมาปลูก ยังไม่มีเวลาดูอะไรเลยนะครับ นอกจากวันหยุด ถึงจะมีเวลามาดูนี่อันนี้เป็นคอนโดเลย ปลูกใส่ปุ๋ยขึ้นมา เขาบอกว่าเศรษฐีเงินล้านเนี่ย ถ้ามันออกดอก มันจะสวย เจ้าของก็จะร่ำรวยมีโชค มีเงินมีทองจริงไหมฮะ <laughs> นี่ฮะ ข้างล่างนี่ยังไม่ออกดอกเลย กำลังเขียวกำลังงาม ต้นโมกก็ยังไม่ออกครับ วันนี้จะใส่ปุ๋ยนะ วันนี้วันหยุดแล้ว มีเวลาจะใส่ปุ๋ยเขาครับ บำรุงปุ๋ยเขา เนี่ยมาดูครับ มาดูกัน นี่ทีเด็ดมาอยู่ตรงนี้ครับ นี่เห็นอะไรไหม เห็นอะไรไหมครับ นี่ก็เศรษฐีเงินล้านครับ ผมตัดใบเขาออกหมดเลยครับ พอตัดใบออกใส่ปุ๋ยลงไป สิ่งที่ได้มาคืออะไรครับ ดอกครับ ก็คือดอกนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ ดอกครับ สวยครับ สวยไหม นี่ครับต้นไม้ครับ ดูดอกนะครับ ให้ดูใกล้ๆ ให้ดูจะๆ ครับ สวยไหม สวยไหม ใครปลูก เขาบอกว่าจะมีโชคมีลาภ ใครได้ดูก็จะมีโชคมีลาภนะครับ ขอให้เพื่อนๆ หรือว่าผู้ชมช่องดูมีโชคมีลาภด้วยกันทุกคนนะครับ ที่เข้ามาดู นี่ครับ นี่ครับ เซอร์ไพรส์อยู่ตรงนี้ ดอกตั้งแต่ละดอกสวยไหมครับ 12 ดอกนะครับ รวมทั้งดอกเล็ก ถ้าดอกที่สูงๆโตๆ 11 ดอกครับ แต่จะมีอันเล็กข้างล่างอยู่ รวมหมด 12 ดอกนะครับ ผมไม่บอกใบ้แล้ว 12 ดอก สวยไหมครับ สวยไหมครับ ดูครับ นี่ไง นี่แหละทีเด็ดที่บอกว่าเซอร์ไพรส์มันอยู่ตรงนี้ ดูใกล้ๆ จะ อย่าลืมมา subscribe ช่องให้ผมหน่อย ยังไม่มีโอกาสที่ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องวิทูล ชาแนลด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ